อยู่คณะ ECE
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการวันนี้มศวมีอะไร พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มพักอนุรักษ์ธรรมชาติในการถกถามปัญหาที่พบเจอในมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตึกไข่ดาวค่ะ เราจะไปสัมภาษณ์กัน ไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้บุคคลที่เราจะสัมภาษณ์แล้วนะคะ แล้วก็ไปพบกับคนที่เราจะสัมภาษณ์กันเลยค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่คณะอะไรคะ
อยู่คณะ ECE ค่ะ
ก็ ECE เนี่ยมีเรียนที่ตึกไข่ดาวบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ เทอมนี้เรียนบ่อยค่ะ
แล้วก็ตอนที่มาเรียนตึกไข่ดาวเนี่ยพบเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ก็พบเจอพวกแบบว่าส่วนมากจะเป็นเรื่องกลิ่นมากกว่าค่ะที่แบบว่าแบบส่งกลิ่นแบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่นี่อะค่ะ
แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบว่าสถานศึกษาแบบมีกลิ่นแบบไม่พึงประสงค์ ส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่นอะไรเหรอคะ
ที่ได้กลิ่นเลยแล้วก็จะเป็นเรื่องของกลิ่นบุหรี่อะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกยังไงที่แบบว่าสถานศึกษามีกลิ่นอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วสถานศึกษานะคะก็เป็นสถานที่สาธารณะนะคะการที่แบบว่ามันมีกลิ่นบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่เหมาะสมเท่าไรนะคะจริงๆแล้วสถานศึกษาของเราเนี่ยก็มีสถานที่ที่ให้ ทุกคนเนี่ยได้ไปสูบในที่ที่แบบว่ามีจัดที่ไว้ให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็ได้กลิ่นอยู่แบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไรค่ะ
อ๋อแล้วก็แบบมีแนวทางการแก้ไขปัญหาไหนที่อยากแนะนำหรือว่าอยากให้ทำอะไรตรงไหนแก้ไขปัญหาตรงไหนไหมคะ
ก็อยากจะให้แบบว่าคนที่สูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สูบให้เป็นที่เนาะเพราะว่ามหาลัยของเราเนี่ยก็มีที่ไว้ให้สูบบุหรี่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็อยู่ที่จิตสำนึกคนด้วยเนาะคะอะไรอย่างงี้
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับนิสิตคณะศึกษาศาสตร์นะครับก็ก่อนอื่นเลยขอถามว่าตอนนี้อยู่ปีอะไรครับ
อ๋อชั้นปีที่หนึ่งครับผม
แล้วก็อยู่ตั้งแต่อยู่มาปีหนึ่งเนี่ยได้ใช้ตึกไข่ดาวบ้างหรือยังครับ
ก็มีใช้บ้างไปแล้วครับในเทอมแรกแล้วก็ส่วนเทอมที่สองนี่ก็มีแวะเวียนไปบ้างครับ
ก็คือแบบทั้งเทอมเลยใช่ไหมครับ
อ่าครับผม
ตั้งแต่ใช้ตึกไข่ดาวเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ จะมีปัญหาเรื่องของห้องน้ำครับที่บางครั้งมันก็อาจจะไม่พอเนาะก็อย่างที่รู้กันว่ามันก็จัดออกมาเป็นขนาดเล็ก
อ่า
แล้วก็จะมีเรื่องของปัญหากลิ่นบุหรี่บ้างครับเป็นบางครั้งบริเวณนั้น
บุหรี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วคิดว่าเราจะจัดการกับปัญหาบุหรี่นี้ได้ยังไงครับ
ก็ บุหรี่นะครับก็เป็นเรื่องที่ตอนนี้มันก็เป็นสากลนิดนึงมหาวิทยาลัยของเราก็เป็นมหาวิทยาลัยของสาธารณะเนาะ
อ่า ครับผม
คนผ่านไปผ่านมาเข้าออกก็เข้าออกได้ง่ายอะไรอย่างนี้ครับก็
อืม
อาจจะมีการจัดจุดให้สูบบุหรี่โดยเฉพาะเลยเพื่อลดปัญหาในการที่แบบ เอ้ยกลิ่นบุหรี่มันกระจายไปทั่วมออะไรอย่างนี้หรือแบบเศษบุหรี่มันอยู่ทั่วมอ อะไรอย่างนี้ครับผม
ก็ในเมื่อเราห้ามไม่ได้เราก็จัดที่ให้เขาไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับผม
เป็นความคิดที่ดีนะครับก็
อืมสุดยอดไปเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นี้นะคะหลังจากที่พวกเราเนี่ยได้สำรวจปัญหานะคะก็คือสรุปแล้วว่านะคะปัญหาที่พวกเราเลือกมาก็คือปัญหาเรื่องกลิ่นบุหรี่บริเวณตึกไข่ดาวนั่นเองค่ะวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนิสิตท่านหนึ่งนะคะจะมาให้พวกเรานะคะได้พูดคุยกันนะคะเรื่องเกี่ยวกับปัญหากลิ่นบุหรี่นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปพบเจอนิสิตคนนั้นกันเลยนะคะตอนนี้เขานั่งรอพวกเราอยู่แล้วค่ะ ค่ะอย่างแรกต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะนี้ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะว่าชื่ออะไรมาจากคณะไหนคะ
ชื่อบุรพานะครับมาจากคณะศึกษาศาสตร์ปีหนึ่งครับ
โอเคค่ะงั้นขออนุญาตเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะทุกคนอย่างแรกต้องถามก่อนเลยว่าพี่บูรพาเนี่ยได้พบเจอปัญหาที่เรื่องกลิ่นบุหรี่ในบริเวณไหนบ้างคะของตึกไข่ดาว
อ๋อหลักๆนะครับก็น่าจะเป็นประมาณสนามบาสเนี่ยนะครับเพราะว่าจะมีตรงที่ให้นิสิตนั่งได้หลายที่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแถวนี้เลยครับ
อืม อืม ตรงที่ที่พวกเรานั่งกันอยู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
แล้วเหตุการณ์ที่พบเจอวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงประมาณ 6 โมงเย็นถึงประมาณ1 ทุ่มแล้วครับก็แบบเหมือน
อืมค่ะ
คนเริ่มน้อยแล้วครับแต่ก็ยังมีนิสิตที่อยู่บ้างแล้วก็มีคนที่สูบบุหรี่
ขออนุญาตสอบถามนิดหนึ่งนะคะว่าบูรพาเนี่ยรู้สึกยังไงที่มีบุคคลภายนอกเนาะหรืออาจจะเป็นตัวนิสิตเองที่ว่าสูบบุหรี่ในบริเวณรั้วของมหาลัยเนี่ยค่ะ
ที่จริงตามกฎของมหาลัยก็คือห้ามสูบบุหรี่นะครับเป็นเขตปลอดบุหรี่ใช่ไหมครับแต่
อืมค่ะ
ก็ยังมีคนสูบอยู่แล้วคือถ้าสมมุติว่าเรา คือทางมหาลัยอะไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้จริงๆก็อาจจะเป็นการเพิ่มจุดที่สามารถสูบบุหรี่ได้หรือไม่ก็
อา
ถ้าสมมุติที่นี่ไม่สามารถที่จะเพิ่มได้ก็ควรจะแบบให้กฎมันเคร่งครัดกว่านี้เลยว่าแบบห้ามสูบถ้าเจอคนสูบหรือก็แบบมีเป็นการปรับหรือการอะไรสักอย่างนะครับ
การลงโทษ ใช่ อืมขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับความคิดเห็นในข้อนี้นะคะสุดท้ายนี้นะคะก่อนจะจากกันไปอยากให้บูรพาฝากไว้นิดหนึ่งค่ะสำหรับบุคลากรเนาะหรือว่าตัวนิสิตเองที่สูบบุหรี่เนี่ยในบริเวณที่สาธารณะแล้วก็ทำให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับความเดือดร้อนไปด้วยตรงนี้บูรพาอยากฝากอะไรบ้างคะ
ที่จริงอะการสูบบุหรี่ก็คือเป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะแต่คือด้วยความที่ถ้าเราอยู่ในที่สาธารณะเนี่ยคือมันไม่ได้มีแค่ตัวเราไงคือมันมีคนอื่นแล้วคือแบบบุหรี่อะ คนอื่นเขาแบบพอสูบเข้าไปก็สูดเข้าไปอะมันก็เป็นสิ่งที่แบบไม่ดีต่อร่างกายก็อยากจะให้แบบคนที่สูบเนี่ยแบบเหมือนเลือกสถานที่ให้เหมาะสมหรือว่าพยายามแบบสูบที่มันไกลๆคนอื่นนิดหนึ่งเพราะว่าแบบทุกคนไม่ได้โอเคกับกลิ่นบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่พวกคุณก็ไม่ได้ผิดนะครับที่สูบแบบคือมันเป็นสิทธิของพวกคุณจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ให้เลือกสถานที่นิดหนึ่งเนาะค่ะจะได้ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อคนรอบข้างเนาะในบริเวณพื้นที่สาธารณะอาวันนี้นะคะพวกเราเนี่ยได้รับข้อมูลแล้วก็ความคิดเห็นดีๆจากคุณบูรพามากเลยนะคะยังไงพวกเราต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแลกเปลี่ยนในวันนี้นั่นเองค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ใช่แบบ ใช่ ขอบคุณ